ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้หวานกำลังจะเตรียมตัวไปถ่ายรูปเล่นกันค่ะ ก็สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเริ่มกลับมาทำในปีนี้นะคะ นอกจากการกลับมารักตัวเองให้มากขึ้น ก็คือการกลับไปทำสิ่งที่ตัวเองรัก หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการถ่ายรูปค่ะ จะบอกทุกคนว่าก่อนหน้านี้หวานเป็นคนที่ชอบแล้วก็หลงใหลในการถ่ายรูปมากๆ หวานอะโตมาพร้อมกับการเห็นพ่อนั่งถ่ายรูปเราตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนพ่อก็จะมีกล้องฟิล์มของเขาเนี่ยไปทุกที่นะคะ พ่อบอกเราว่าถ้ามีโอกาสถ่ายรูปเก็บไว้เยอะๆ เพราะว่าเวลาเราย้อนกลับมาดูเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเมื่อก่อนเราไปที่ไหน เมื่อก่อนเราทำอะไรนะคะ มันเป็นการเก็บความทรงจำเล็กๆของเรา ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เริ่มจากการขโมยกล้องฟิล์มพ่อมาถ่ายบ้างนะคะ หลังๆมาพ่อก็ซื้อกล้องดิจิตอลให้คนละตัว แล้วเราก็เริ่มถ่ายเล่นจากตรงนั้นนะคะ กล้องตัวแรกนะคะที่ทำให้หวานจริงจังในการถ่ายภาพนะคะ ก็คือ Canon สามสิบ ดี ค่ะ เป็นของขวัญเข้ามหาลัยจากคุณพ่อนะคะ ตอนที่เราอยู่มหาลัยหวานเรียนคณะการสื่อสารมวลชน ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีโอกาสได้ไปถ่ายภาพไปทำโปรเจกต์ต่างๆนะคะ แล้วก็ได้ไปเที่ยวไปภูเขาไปนู่นนั่นนี่กับเพื่อนเนาะ จากนั้นเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะจริงจังมากขึ้นนะคะ ก็เลยมีการรับถ่ายภาพ มีการสอนเวิร์กช็อปนะคะ แล้วก็กลายเป็นอาชีพเสริมตอนที่หวานอยู่มหาลัยนะคะ แต่พอเรามาอยู่ออสเนี่ยการถ่ายภาพเนี่ยมันก็น้อยลงมากๆนะคะ จนเราเนี่ยไม่ได้จับกล้องเลย ปีนี้นะคะก็เลยตั้งใจว่าจะกลับมาทำทุกอย่างที่เป็น passion ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็กลับมาทำให้ตัวเองแบบมีความสุขแบบเต็มที่สักทีนะคะ
ฮัลโหล เฮ้ยเธอฉันเพิ่งเห็นว่าเธอตัดผม ใช่ <laughs> นั่งมาตั้งนาน ไม่เห็นว่าตัดผม
I really like you, I say I don't. I really like to tell you, but I won't. Gotta be careful, don't wanna say.
โอเคค่ะภารกิจแรกของเราก่อนที่จะไปถ่ายรูปนะคะ นั่นก็คือการไปซื้อกาแฟแล้วก็ทาน brunch กันก่อนนะคะ ขอเติมพลังก่อนที่จะต้องไปถ่ายรูปรัวๆๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไป Botanic Garden นะคะ จะเป็นตัวสวนเหมือนแบบพฤกษศาสตร์ที่นี่นะคะ สวนใหญ่เลย แล้วก็สวยมากๆ คนไปถ่ายรูปเยอะมากนะคะ เรานัดนางแบบไว้นะคะ นางแบบก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือน้องดา โอเคค่ะ ไปกัน
What I've been feeling if you're not feeling the same. I'm not good at reading between the lines.
But I'm not sure you're leaving me any signs. So could you say what's on your mind? If I said I want you, would you want me to?
คือบล็อกซ้อนบล็อกนะคะ
And would you really want me or just something new? Cause some things never change, are you okay with that? And that might be a problem, I should say it's bad enough that I'm bad at love. But if loving me is something you still wanna do, just want me to, what want me to.
โอ๊ยโอ๊ย ผม ผมฉัน นางแบบพร้อม ช่างภาพพร้อม โอเค เราจะเข้าสู่ช่วงเวลาพี่น้องทะเลาะกัน ห้า นาที เริ่ม โอเค ฉันคิดว่าฉันคงปล่อยผมแล้วมันไม่ work แหละ วันที่ลมแรงที่สุดในบริสเบนก็คือวันที่ฉันปล่อยผม
งั้นเจอกันครั้งหน้าพี่หอนมัดผมเลยนะ
Cause I've been going crazy trying to keep it in my chest, acting like there isn't something I wanna confess. When I'm dying to admit you got me head over my heels, but I keep overthinking, now I'm all up in my feel so bad holding it all inside. I just wanna tell you what's on my mind, but before I cross the line.
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ เธอต้องเป็นนางแบบ
วันนี้ไม่ได้มาเป็นนางแบบวันนี้มาเป็นจอย
<laughs> นี่คือแบบตั้งใจเอามาเป็นนางแบบ ร้อนสุด
ร้อนมากค่ะ
<laughs>
แดดกินหัว
นางแบบบอกให้เวลาสิบนาที
เดี๋ยวนะมีหลายรูปนี่
เออ โอเค ไม่เป็นช่างภาพแล้วจะเป็นนางแบบ เป็นนางแบบแทนวันเนี้ย
อันนี้แสงดีเลย
ว่าถ้าในโดมแดดมาน่าจะสวยอยู่
แต่ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปถ่ายในโดม เพราะว่าข้างนอกแดดแรงมาก
ผิวไหม้มากเลยนะคะ
คือเมื่อก่อนอ่ะฉันเป็นคนแบบไม่ค่อยดูแลผิวนะ มีน้องดานี่แหละที่ช่วยชุบชีวิต
ดูแดด ดูแดดที่นี่ด้วยไม่ได้จริงๆ
กันแดดไม่ทา ร่มไม่กาง ที่นี่ไม่ได้จริงๆ
ผิวไหม้ค่ะ
โอ้เกินเกิน
ยู วี สู้เมืองไทย thirty feel like fifty มากตอนนี้
Tell me if I said I want you, would you want me to? And would you really want me or just something new? Cause some things never change, are you okay with that? And that might be a problem, I should say it's bad enough that I'm bad at love. But if loving me is something you still wanna do, just want me to, want, want me to. If I said I want you, would you want me to? And would you really want me or just something new? Cause some things never change, are you okay with that? And that might be a problem, I should say it's bad enough that I'm bad at love.
But if loving me is something you still wanna do, just want me to, what want me to.
อันนี้มียา แบบเห็ดนะคะ
ห้องนี้นะคะ
ใบนี้ชื่อว่าน้องภาระค่ะ หันหน้ามาหน่อยจี หนึ่งสองสามเออ สถานีต่อไป
รอไม่ไหวค่ะ ผ่านไปสิบนาทียม
ดาทำได้ดีมากค่ะ ผ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้วน้องดายังไม่หนีกลับบ้าน เก่งมาก เก่งสุดๆ ค่ะ เออ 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 นี่นี่สวย อุ้ยน้องดาสวย น้องช่วย น่ารัก น้องเป็นสีฟ้า เธอน้องคือสีม่วง เธอเห็นปะเธอเห็นปะ
ในกล้องไม่เห็น
มีคนหนีร้อนหนึ่งอัตรา แล้วมันไม่รู้นะว่าเราถ่ายวิดีโอ คิดดูว่านางแบบสวยแค่ไหนถ่ายจนเมมฟูอ่ะ เออ <laughs> ร้อนไหมคะ
ยมมาหมดแล้ว
เออ
มันได้
เออ เอ้ย สวย เออ ช้อปปิ้ง
ไม่บอกช้อปปิ้ง
ถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาซื้อน้ำกันก่อน
ทำไมไม่ไปท็อปเอ้ยทำไมไม่ไปถ่ายต่อในเมือง ตึกสวย
ยมไง
เป็นยง
<laughs> เป็นยม หนึ่งจุดห้า ลิตร ของโปรด ให้อินหน่อย กล้องที่หลบแม่ซื้อมา ถ้าแม่ได้ดูคลิปนี้แม่จะรู้ความจริงของราคากล้อง นั่นก็คือ
นั่นก็คือสองร้อยเหรียญ
<laughs> สองร้อยกว่าเอง หมายถึงฮูด เราชอบนวัตกรรมการเปิดแอร์ไว้ก่อนของรถเธอมาก ขอบคุณนะ ตอนนี้ถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยมสุดๆไปเลย สนุกไหม
ร้อน
ร้อนจริง เพราะว่ามันเป็นแบบโดมเรือนกระจกเนาะ แดดมันก็เข้าถึงเราแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะขับรถกลับ แล้วก็ไปซื้อน้ำผลไม้กินฉ่ำๆ แล้วก็พักผ่อนแหละ พอเหนื่อย วันนี้ต้องพอแค่นี้ก่อน เพราะมากกว่านี้เราจะเป็นลม ยิ่งเราอายุมากมันก็จะยิ่งกิจกรรมน้อยลงในแต่ละวัน
ยิ่งเราก็ยิ่งสามเลขสาม
เราก็ได้สามชั้นนะสามแล้วเธออีกกี่ปี อีกสองปีเธอก็สามแล้ว
No ย
ใช่ ใช่ไหม
อีกสี่ปี
จริงเหรอเธอยี่สิบหกอยู่เหรอ
ยี่สิบหก
อ๋อนึกว่าเธอยี่สิบแปดมาตลอด อ๋อยี่สิบแปดคือพี่สาวเธอ
แต่ปีนี้ยี่สิบเจ็ด
อ๋อโอเคจ้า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 ฉันจำไม่ได้แล้ว
แต่ยังยี่สิบหกอยู่
จำไม่ได้แล้วว่ายี่สิบเจ็ดฉันคือความรู้สึกตอนแบบไหน เนี่ยใครใครแบบใครอยากมาเที่ยวถ่ายรูปสวยๆ แนวป่าป่าดอยๆนะคะ มาเมาท์คุท่าได้ ที่จอดรถก็ช่วงนี้จอดได้เยอะเนาะเหมือนเขาทำที่จอดใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือต้องจอดตามเนินตามดอยนะคะ แต่ช่วงนี้แบบที่จอดดีขึ้น ไม่ได้มานานละ ประมาณสี่ปี
ส่วนมันไม่เคยมาเลย
จริงเหรอครั้งแรกเหรอ โอ้
เอาล่ะทุกคนก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จเราก็แวะไปทานข้าวกับน้องที่ร้านนะคะ เพราะว่าน้องจะกลับญี่ปุ่นแล้วเนาะเราก็เลยแบบแวะไปเจอน้องนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ถึงบ้านแล้ว แล้วก็กำลังเข้านอน แล้วก็เพิ่งคิดออกว่าตัวเองลืมปิดคลิป <laughs> ก็เลยรีบลุกมาปิดก่อนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบเนาะ แล้วเกิดใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ก็อย่าลืมบอกกันนะคะ เดี๋ยวไว้หวานเนี่ยจะพาไป spot อื่น spot ใหม่นะคะ แล้วก็ spot ลับต่างๆนะคะ ที่ถ่ายรูปที่บริสเบนเนาะ แล้วเดี๋ยวหวานจะมาแชร์ใหม่ในคลิปหน้านะคะ แต่ว่าคลิปนี้อีฉันขอตัวไปนอนก่อน คือเสียงไม่ไหวมาก <laughs> ทุกครั้งที่แบบถ้าเราจะนอนดึกขนาดนี้นะ เราจะเสียงแตกมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ Good night นะคะ บ๊ายบาย Good night Good night จริงๆ